พี่อยากรู้ว่าอวัยวะไหนในร่างกายที่เราไม่ชอบที่สุดแบบอยากเอาออกไป
เออ ไม่ชอบหู
ไม่ชอบหูทำไมอ่ะ
มันโผล่มาแปลก
แล้วถ้าเปลี่ยนหูเป็นอวัยวะที่เราชอบที่สุดมันจะเป็นอวัยวะอะไร
ๆเปลี่ยนหูเป็นจมูก
ก็คือมีจมูกข้างๆอีกสองอันก็นึกดูถ้าเกิดไม่ใช่เราคนเดียวทุกคนในโลกมีไม่มีจมูกสามอัน
น่ารัก
น่ารัก
โทษนะคะคุณพี่อยากรู้ว่าอวัยวะไหนในร่างกายที่คุณพี่ไม่อยากมีและอยากเอามันออกไปค่ะ
พุง
ไม่อะคะมีเยอะเหรอคะ
เยอะมากเลยครับ
อยากเห็นอะค่ะ
อย่าเลย
อยากเอาไปหมดเลยเหรอ
อยากเอาไปหมด
เอาไว้สักครึ่งหนึ่งไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาพี่อยากมีซิกแพคไงดูสภาพพี่ด้วยดูหน้าพี่ด้วย
ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยถามพี่แซมนิดเดียวแล้วอยากรู้ว่าอวัยวะไหนในร่างกายไม่ชอบที่สุด
ปากครับ
ปากทำไมอะคะ
ปากผมไม่ดี
ปากผมไม่ดี
อวัยวะไหนในร่างกายไม่ชอบที่สุดแบบอยากเอาออกไว้
สะดือ
จริงเหรอทำไมอะ
ไม่สวย
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นอวัยวะอีกหนึ่งอย่างมาใส่แทนสะดืออะไร
ตาค่ะ
เพราะอะไรคะ
ตาสวย
ตบตาหนึ่งทีปิ๊งปิ๊ง ขอบคุณค่ะ
นิดเดียวพี่อยากรู้ว่าอวัยวะไหนในร่างกายที่เรา
อยากเอาออกไปที่สุด
หนูคิดว่าน่าจะเป็นจมูกหนูนะหนูรู้สึกว่าจมูกหนูมันอาจจะใหญ่หรือว่ามันอาจจะไม่เข้ากับหน้าหนูแต่ว่ามันก็อยู่กับหนูมาทั้งชีวิตแล้วหนูก็เออมีความมั่นใจกับมันได้
จริงเหรอ และนิดเดียวพี่อยากรู้ว่าอวัยวะไหนในร่างกายที่เราไม่ชอบที่สุดอยากเอาออกไปที่สุด
เหนียง
เหนียง
ใช่เหนียง
อยากเอาเหนียงออกไปแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเหนียงเป็นอวัยวะที่ชอบที่สุดจะเปลี่ยนเป็นอะไร
อ่าตาครับ
มันจะฮาเลยนะถ้ามีตาอยู่ตรงนี้เยอะๆ
เป็นสับปะรดแทนไม่ใช่คนนะตอนเนี้ย
Aha.
ก็โอเคใช่ปะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะคำถามเดียวพี่อยากรู้ว่าอวัยวะไหนในร่างกายที่เราไม่ชอบที่สุดแบบอยากเอาออกไป
เออ ไม่ชอบหู
ไม่ชอบหูทำไมอะ
มันโผล่มาแปลก
แล้วถ้าเปลี่ยนหูเป็นอวัยวะที่เราชอบที่สุดมันจะเป็นอวัยวะอะไร
ๆเปลี่ยนหูเป็นจมูก
ก็คือมีจมูกข้างๆอีกสองอันก็นึกดูถ้าเกิดไม่ใช่เราคนเดียวทุกคนในโลกมีไม่มีจมูกสามอัน
น่ารัก
น่ารัก อยากรู้ว่าอวัยวะไหนในร่างกายไม่ชอบที่สุดเอาแบบอยากเอาออกไป
พุง
จริงป่ะแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นอวัยวะไหนก็ได้มาไว้แทนพุงได้จะเอาอะไรคะ
มือ
เอามือมาไว้ตรงนี้ได้นะอย่างเงี้ยนะ
อยากรู้นิดเดียวพี่อวัยวะไหนในร่างกายไม่ชอบที่สุดคะ
หัวใจครับ
ทำไมอ่ะ
รักคนง่ายครับ
ขอบคุณค่ะ
คลิปหน้าเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรและไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ
อวัยวะไหนในร่างกายไม่ชอบที่สุดแบบอยากเอาออกไว้
สะดือ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ไม่สวย
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นอวัยวะอีกหนึ่งอย่างมาใส่แทนสะดืออะไร
ตาค่ะ
เพราะอะไรคะ
ตาสวย
ตบตาหนึ่งทีปิ๊งปิ๊ง ขอบคุณค่ะอยากรู้ว่าอวัยวะไหนในร่างกายไม่ชอบที่สุดเอาแบบอยากเอาออกไป
พุง
จริงป่ะแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นอวัยวะไหนก็ได้มาไว้แทนพุงได้จะเอาอะไรคะ
มือ
เอามือมาไว้ตรงนี้ได้นะอย่างเงี้ยนะ
อยากรู้นิดเดียวพี่อวัยวะไหนในร่างกายไม่ชอบที่สุดคะ
หัวใจครับ
ทำไมอ่ะ
รักคนง่ายครับ
ขอบคุณค่ะ
คลิปหน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณตลาดสราญยามเย็นไนท์มาร์เก็ตบ้านโป่งค่ะ